สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับคลิปนี้ก็เป็นสมเด็จครับนะครับเป็นสมเด็จนะครับแต่สมเด็จตรงนี้เป็นสมเด็จผงน้ำมัน นะครับ สมเด็จผงน้ำมันฮะ9ชั้นหูบายศรี นะครับ9ชั้นหูบายศรี นะครับถ้าอย่างนี้ก็ต้องตีลงทางพ่อกวย นะครับหลวงพ่อกวยโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับอย่างนี้ต้องตีลงทางพ่อกวยครับ นะครับ9ชั้นหูบายศรีผงน้ำมันฮะ เนื้อพระดูมันๆเลย นะครับเนื้อพระดูมันๆเลย ผงน้ำมันนี่มีในสารระบบหลวงพ่อกวยนะครับมีในสารระบบหลวงพ่อกวยนะพระผงน้ำมันเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วพระหลวงพ่อกวยท่านก็สร้างเยอะนะครับท่านก็สร้างเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ ระบุเจาะจงว่าต้อง เป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ผมว่า ในการที่จะได้ ใช้พระของท่านเนี่ยนะครับเยอะนะครับเพราะว่าท่านสร้างเยอะมาก นะครับมีหลายๆหลายๆพิมพ์หลายๆเนื้อ นะครับทั้งโลหะ ทั้งเนื้อผงเนื้อดินนะครับ มีเยอะนะครับมีเยอะ นะครับองค์นี้ก็เป็นผงน้ำมัน นะครับ ผงน้ำมันพ่อกวยนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์9ชั้นหูบายศรี นะครับสมเด็จพิมพ์9ชั้นหูบายศรี นะครับพระสวยดีนะครับเนื้อหาพระสวยดีเนื้อหาพระดูง่ายๆเลย นะครับเนื้อหาดูง่ายๆเลยสำหรับพระองค์นี้ มันๆนะครับมันๆนี่9ชั้นนะครับ9ชั้น นะครับ9ชั้น3 6 9นะครับ อ่ะวันนี้ได้พ่อกวยมาถ่ายให้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรอีกนะครับ มีอะไรก็จะมาถ่ายให้ชมนะครับเนาะ ผมก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ